สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวจะพามาทำบัสเบดติดใบธง ขั้นตอนแรกยึดตัวเบ็ดใส่กับลวด จากนั้นล็อกด้วยท่อหด เสร็จแล้วใส่ตะกั่วลงไป ผมจะล็อกด้วย stopper นะครับ เพื่อไม่ให้ตะกั่วมันขยับนะ จากนั้นกะระยะว่าเราจะเอายาวขนาดไหน เมื่อเราได้ระยะแล้วเราก็พับห่วงจากนั้นก็ใส่ใบธงเข้าไป แล้วก็มาวัดระยะใบพัดอีกรอบหนึ่งให้มันอยู่ปลายใบธงพอดี เมื่อได้ระยะที่พอดีแล้วเราก็ใส่ใบพัดบัสเบดเข้าไปแล้วก็เคาะๆดู เสร็จแล้วใส่ลูกปัดสองลูกปิดท้ายด้วย stopper จากนั้นมาติดพู่ใส่ตัวเบ็ด พู่ก็เป็นวัสดุเหลือใช้เหมือนเดิมครับ และยางมัดพู่ก็เป็นยางติดเหล็กดัดฟันที่ขโมยจากเมียมาเหมือนเดิมครับ ติดพู่เรียบร้อยเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น เดี๋ยวไปลอง test กันดู